เมื่อศิลปะไม่ใช่แค่ภาพ แต่คือกลิ่นและเรื่องราวที่รอการค้นพบ Scents เส้น Story กลิ่นหอมศิลปะและเรื่องราวที่ร้อยเรียงกันเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Scents เส้น Story นะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับมิมี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะไปตามสืบกลิ่นจากภาพศิลปะภาพดังภาพไหนก็ไปชมกันได้เลยค่ะ เมื่อเกือบ 140 ปีก่อนนะคะ มีคนคนหนึ่งค่ะ เขานั่งอยู่ในห้องของเขาค่ะ เขาเงยหน้านะคะ มองท้องฟ้าค่ะ ผ่านหน้าต่างบานเล็กๆบานหนึ่งค่ะ แทนที่เขานะคะจะเห็นเพียงดวงดาว แต่เขาค่ะกลับเห็นท้องฟ้าที่หมุนวนเหมือนพายุ อากาศที่เหมือนจะไหลไปตามเส้นสายที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง และเขาก็ตัดสินใจวาดภาพนั้นออกมาค่ะ ใช่แล้วค่ะ เรากำลังพูดถึง The Starry Night ของ Vincent van Gogh ค่ะ ภาพนี้นะคะไม่ใช่แค่ค่ำคืนที่ธรรมดาค่ะ แต่มันคือค่ำคืนที่เขานะคะ มองทะลุไปถึงอารมณ์ของตัวเองค่ะ Scents เส้น Story วันนี้นะคะ จะพาทุกคนค่ะ ไปสืบกลิ่นที่อยู่ภายใต้รูปนี้กันค่ะสำหรับ Van Gogh นะคะ เป็นศิลปินชื่อดังที่ เรียกได้ว่าแรงบันดาลใจไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจของรูปต่างๆ หรือว่าเพลงต่างๆ เยอะมากเลยค่ะ ผลงานของเขานะคะ ส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นแนว post impressionism ซึ่งงานแนว post impressionism เนี่ยจะต่างจากแนว impressionism คืองานแนว impressionism เนี่ยมันจะเป็นงานแนวแบบ จับภาพช่วงเวลาสั้นๆ หรือเป็นภาพที่แบบเปลี่ยนไปตามแสงเงา ถ้าให้เห็นภาพชัดๆก็คือมันจะเป็นพวกงานแบบแสงอาทิตย์สะท้อนลงแม่น้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ เน้นแสงและเงา แต่งาน post impressionism ของ Van Gogh ค่ะ มันไม่ใช่งานจับภาพแสงและเงาอะแต่มันคืองานที่สะท้อนความรู้สึกของช่วงเวลานั้นแทน คือเขาไม่ได้สนใจแสงและเงา แต่ว่าเขาจะสนใจเกี่ยวกับการใช้สีหรือเส้นต่างๆ เพื่อแสดงอารมณ์ในใจประมาณนั้นค่ะ ซึ่งภาพ Starry Night ค่ะ ถูกวาดนะคะ ในขณะที่เขาค่ะ รับการรักษานะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชค่ะ ที่ปารีสในปี 1889 ค่ะ ดังนั้นเนี่ยภาพ The Starry Night ค่ะ มันอาจไม่ใช่ภาพที่สะท้อนแค่ความเศร้าค่ะ แต่มันเป็นภาพที่แสดงถึงพายุและก็ความหวังในเวลาเดียวกันค่ะในจดหมายนะคะที่เขาเขียนถึงน้องชายในขณะที่เขาได้รับการรักษาณโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะ เขานะคะเขียนบอกไว้ว่าเขาเนี่ยมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมือนได้เชื่อมโยงกับจักรวาลค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกสงบจิตสงบใจที่สุดเลยค่ะ ดังนั้นค่ะเมื่อวิเคราะห์องค์ประกอบภาพนะคะ ทุกคนจะเห็นเลยสิ่งแรกก็คือสีน้ำเงินหมดนะคะ ที่ถูกระบายไปทั่วผืนภาพ โดยทั่วไปแล้วสีน้ำเงินอ่ะมันจะเป็นสีที่เรารู้สึกถึงความสงบ ให้ความรู้สึกสุขุม ถูกเอามาใช้ในแบบนั้น เป็นสีของท้องทะเล เป็นสีของการ healing heal ใจอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ภาพนี้ค่ะมันมีความหนักแล้วก็ลึกมากอยู่ประมาณหนึ่งถ้าตีความอีกความหนึ่งนอกจากความสงบอะค่ะมี่มองว่ามันเป็นเหมือนภาพแห่งความจมดิ่งในอารมณ์ ส่วนสิ่งที่ทุกคนเห็นต่อมาก็คือเส้นหมุนวนของวงกลมเนาะ มันเป็นเส้นหมุนวนที่อยู่ตรงเมฆ แต่เส้นหมุนวนเนี้ยค่ะ มันกลับไปคล้ายคลึงกับภาพของกระแสน้ำที่มันไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งมันมีข้อมูลค่ะ พบว่าเส้นเหล่านี้ค่ะ มันคล้ายกับ turbulent flow หรือว่าแผนกระแสน้ำในธรรมชาติค่ะ ต่อมานะคะ ที่ทุกคนเห็นก็คือดวงดาวสีเหลืองทองที่มันดูเหมือนจะระเบิดออกมา ดวงดาวเนี่ยมันคือสัญลักษณ์แห่งความหวังเนาะ ซึ่งในภาพนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าแสงมันเหมือนสว่างเหมือนแบบมันจะระเบิดออกมาเลย เราก็ไม่แน่ชัดว่ามีความว่ามันเป็นความหวัง หรือมันคือแสงสว่างที่จะระเบิดแล้วก็ดับลงไปกันแน่ ภาพเนี้ย มันก็อาจจะตีความได้หลากหลายแบบ ต้องบอกก่อนว่าตอนที่ดูรูปเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นรูปสวยๆเฉยๆเนาะ พอได้รู้เรื่องราวภายใต้รูปเนี้ยค่ะ เราตีความมันได้หลากหลายแบบเลย ข้อมูลเซตแรกที่เข้ามาในหัวคือ เขาวาดภาพนี้ตอนที่เขาอยู่โรงพยาบาลจิตเวช มันทำให้เราตีความว่าเฮ้ยภาพนี้มันอาจจะเป็นภาพพายุที่หมุนวนในใจของใครบางคนหรือเปล่า เหมือนอยู่กับอารมณ์ที่หนักอึ้งจนเกินไป แต่พอมันมีเซตข้อมูลหนึ่งใส่เข้ามาอีกค่ะ มันก็คือข้อมูลในจดหมายที่เขาเขียนว่าช่วงเวลาที่เขารู้สึกสงบที่สุดอะ มันคือช่วงเวลาที่เขาอยู่นะโรงพยาบาลแห่งเนี้ย มันก็อาจจะตีความได้ว่ามันเป็นค่ำคืนที่รู้สึกสงบที่สุดก็ได้ คือการตีความของรูปมันเปลี่ยนไปตามข้อมูล แล้วมันก็คือสิ่งที่น่าสนใจของศิลปะค่ะ มันเปิดโอกาสให้เราได้ตีความแบบไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ ซึ่งเช่นเดียวกันกับกลิ่นเหมือนกันค่ะ ถ้าเราตีความกลิ่นนี้จากครั้งแรกที่เรามองรูปนี้ค่ะ มี่ก็จะตีความว่ามันคือกลิ่นของลมเย็นที่สูดเข้าไปแล้วมันน่าจะรู้สึกสงบโล่งจมูก มีกลิ่นเปรี้ยวๆของมะนาวของเลมอน เพราะว่ามันมีสีเหลืองๆแบบ สะท้อนออกมาอะไรเงี้ย ให้ความรู้สึกกระปรี้กระเป๋าเป็นที่ที่แบบ อยู่แล้วมันจะรู้สึกสดชื่น ผ่อนคลายเหมือน boost up energy แต่พอเราได้รู้เรื่องราวว่ามันเป็นที่ที่ทำให้เขารู้สึกสงบจิตสงบใจ และเราวิเคราะห์ผ่านองค์ประกอบภาพดีๆค่ะ ทุกคนจะเห็นกลิ่นที่อยู่ในนั้นได้อีกกลิ่นหนึ่งค่ะ ถ้ามองดีๆค่ะ ทุกคนจะเห็นว่ามันน่าจะมีกลิ่นของหมอกอยู่ในนั้น กลิ่นที่ทำให้เรารู้สึกแบบสงบ เป็นกลิ่นอากาศเบาๆบางๆค่อยๆซึมมาโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ถ้าดูภาพดีๆทุกคนจะเห็นทิวสนอยู่ในรูป มี่เลยคิดว่ามันน่าจะมีกลิ่นของแบบทิวสน กลิ่นของเปลือกไม้ กลิ่นที่ทำให้เรารู้สึกสงบแล้วก็เงียบงัน เป็นกลิ่นของลมพัดแรงแล้วก็ไอฝนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเรากำลังเชื่อมต่อกับธรรมชาติอยู่ณขณะนั้น เหมือนธรรมชาติแบบอยู่รอบตัวเรา มีนักวิทยาศาสตร์นะคะ พบว่ากลิ่นของไอฝนหรือกลิ่นของลมแรงค่ะ มันจะทำให้สมองของเราค่ะ สามารถสงบลงได้ในช่วงหนึ่ง โดยรวมแล้วค่ะ มี่คิดว่าภายใต้เบื้องหลังกลิ่นเนี่ย มันน่าจะเป็นกลิ่นที่รู้สึกสงบมากๆ เป็นกลิ่นของทิวสน ไอน้ำ กลิ่นของลมพัดแรงที่สามารถช่วยให้เราสงบจิตสงบใจได้จากโลกอันวุ่นวายค่ะ บางทีกลิ่นที่อยู่ภายใต้ภาพนี้นะคะ อาจเป็นกลิ่นที่ช่วยให้ใครหลายคนค่ะผ่านคืนวันอันหนักอึ้งไปได้ค่ะ และนี่ก็คือกลิ่นของ The Starry Night ค่ะ กลิ่นของค่ำคืนที่ไม่เคยหยุดนิ่งค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ภาพนี้ค่ะ อาจไม่ใช่เพียงภาพของท้องฟ้าค่ะ แต่มันคือภาพของหัวใจของใครบางคนค่ะ และบางทีค่ะ ถ้าเราได้กลิ่นของค่ำคืนนี้จริง ๆ อาจจะช่วยให้เราเข้าใจคนคนนั้นมากขึ้นก็ได้ค่ะ ก็สำหรับ episode นี้นะคะ เป็น episode แรกของ Scents เส้น Story ถ้ามีพูดผิดพูดตะกุกตะกัก หรือว่ามีข้อมูลผิดอะไรยังไง ก็ต้องขอโทษไว้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถคอมเมนต์คิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ว่าทุกคนคิดว่ากลิ่นของภาพนี้มันจะเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้มีนะคะ ไปตามสืบกลิ่นนะคะ จากภาพภาพไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Unneed Scents เส้น Story แล้วก็มีขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย